เฉยเลย
เฮลเอาเฮลเฮล
มาวันนี้ชุมชนบ้านแหลม ขอต้อนรับคณะธรรมศาสตร์ที่แวะมาที่นี่
เฮเอาเฮลเฮล
Welcome all of you to here.
บ้านแหลม บ้านแหลมเป็นวิสาหกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยว
ขอบคุณที่เลี้ยวมาแวะบ้านฉัน
บ้านแหลม is the tourism community.
เอาเฮลเฮล
I translate for
บ้านฉันเป็นชาวนา
แต่มาตั้งแต่โบราณเฮล
our forefather is farmer.
เอาเฮลเฮล
จำได้แล้วใครช่วยเกี่ยว
อีกประเดี๋ยวก็มาช่วยฉันเฮล
เอาเฮ
เอาเฮลเฮล
ล
ไม่รับจ้างด้วยเงินด้วยทอง
ตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหารเฮล
เอาเฮ
เอาเฮลเฮล
ล
จูทีต้มยำแกงไก่แกงหมู
น้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงร้านเฮลเอาเฮลเฮล